สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำห้ามือถือแบตโคตรอึดสายเดินป่าสายแคมปิ้งนะครับต้องรีบไปสอยมาแล้วล่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเริ่มจาก Tecno POVA ห้า จี แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สิบแปด วัตต์ มาพร้อมกับแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ให้อัดข้อมูลได้แบบจุกๆ แต่ถ้ายังไม่มากพอก็สามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card นะครับได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก จอแสดงผล ที เอฟ ที ไอ พี เอส ขนาดหน้าจอ หกจุดเก้าห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอสูงสุดในระดับ โฟร์ เค มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด หน่วยประมวลผล เอ็ม ที เค Dynamic City เก้าศูนย์ศูนย์ จี พี ยู Amimi จี หกแปด เอ็ม ซี สี่ ราคาในตอนนี้ก็คือ เจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า บาท ต่อมาเป็น Blackview บี วี หกหกศูนย์ศูนย์ อี ไอ พี หกแปด แบตเตอรี่ให้มา แปดพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบชาร์จไวอีกเช่นเคยครับผม ปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ซี พี ยู เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ แปด Core จอแสดงผล ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เอช ดี Plus แรม สี่ รอม สามสิบสอง แม้ว่าพื้นที่ตัวเครื่องนี้จะให้มาค่อนข้างที่จะน้อยนิด แต่ก็สามารถที่จะเพิ่ม Micro เอส ดี card นะครับ ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลังให้มา สิบสาม ล้าน กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือ บลูทูธ สี่จุดสอง ราคาในตอนนี้ก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมานะครับเป็น Oukitel ดับเบิลยู พี สิบแปด ไอ พี หกแปด แบตเตอรี่นี่ต้องบอกว่าให้มาอย่างอึดๆจุกๆอย่างโหดนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะต้องทิ้งชาร์จไว้ทั้งวันทั้งคืนกว่าจะเต็มเพราะว่าให้ระบบชาร์จไว สิบแปด วัตต์มาด้วย เป็นหัว Type C แรม สี่ รอม สามสิบสอง แม้ว่าพื้นที่ตัวเครื่องนะครับจะให้มาน้อย แต่ก็สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ขนาดจอแสดงผล ห้าจุดเก้าสอง นิ้ว ที เอฟ ที เอช ดี Plus กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่ง ซี พี ยู หลักนะครับก็จะเป็น Helio เอ ยี่สิบสอง กันน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร ได้นาน สามสิบ นาที แต่ถ้าตกน้ำก็ต้องรีบเอาขึ้นนะครับ ไม่ต้องแช่ ราคาในตอนนี้ก็คือ หกพันสองร้อย บาท ต่อมาก็จะเป็น Ulefone Power Armor สิบสาม แบตเตอรี่นี่ให้มาโหดยิ่งกว่ารุ่นที่ผ่านมา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ คือชาร์จอย่างจวดจาดนะครับผม มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ขนาดหน้าจอ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว เอช ดี Plus ชิป MediaTek Helio จี เก้า Processor สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง มีระบบจดจำใบหน้า กล้องหลักนะครับให้มาสูงสุดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้าน บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ซี พี ยู หลัก Octa Core แต่รองรับ Wi-Fi แค่ สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับผม ราคาในตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท ต่อมารุ่นสุดท้ายในวันนี้ Oukitel ดับเบิลยู พี สิบห้า เอส แบตเตอรี่นี่ให้มาอย่างโคตรโหดเลย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จไวหัว Type C กล้องหลัง ยี่สิบ ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล จอแสดงผลหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว ซึ่งรุ่นนี้นะครับรองรับได้ถึง สี่สิบแปด ภาษารวมถึงภาษาไทยด้วย พร้อมกับให้แรมมาที่ สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู Octa Core เอ็ม ที เค มีระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้าง ราคาในตอนนี้ก็คือ แปดพันหกร้อย บาทนั่นเองครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของทุกท่านที่กำลังมองหาโทรศัพท์ที่แบตอึดๆแบตจุกๆนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของทุกท่านนะครับผมถ้าใครสนใจผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเราอย่างไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ